ดราม่าเบาๆหลัง SEA GAMES สองพันยี่สิบห้า เงียบหนักยิ่งใกล้วันแข่งเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้แต่ทำไมภาพรวมใน SEA GAMES ถึงยังเงียบขนาดนี้คุณผู้ชมครับดราม่าเบาๆที่หลายคนยังงงว่า SEA GAMES ปีนี้จะมาแล้วจริงหรือเปล่าทำไมมันดูเงียบเงียบแล้วยิ่งปีนี้ที่ทางไทยเราเองเนี่ยเป็นถึงเจ้าภาพแต่ทำไมกระแสกลับเงียบสนิทแล้วนักกีฬาล่ะเขาพร้อมกันหรือยังนี่เป็นคำถามที่หลายคนยังคงสงสัยแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยผมแอบได้ยินข่าวมาว่าทาง SEA GAMES เนี่ยเขาได้เริ่มฟิตซ้อมคัดตัวกันแล้วแถมยังมีช่องที่อัปเดตข่าวคราวนักกีฬาไทยที่ช่อง TikTok SEA Games C Hero มาตลอดซึ่งสิ่งที่ทาง SEA GAMES มองว่ายังขาดอยู่ไม่ใช่เนื้อหาของการเผยแพร่แต่ยังต้องการกำลังคนดูเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ทีมงานในการเผยแพร่เรื่องราวเบื้องหลังความมุ่งมั่นของทัพนักกีฬาไทยที่กำลังเตรียมตัวลงสนามในมหกรรมกีฬา SEA GAMES ครั้งที่ สามสิบสาม และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่จะถึงนี้เพื่อผลักดันศักยภาพของนักกีฬาและบุคลากรทางการกีฬาตัวผมเองเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาแค่เริ่มต้นจากการตามไปดูพร้อมๆกันที่ช่อง TikTok SEA Games C Hero ที่เขาเตรียมอัปเดตทุกสถานการณ์ของนักกีฬาทีมชาติไทยว่ามีนักกีฬากี่คนในทีมชาติเล่นกีฬาไหนบ้างแล้วน้องๆเนี่ยเขาพร้อมกันขนาดไหนแค่นี้พวกเราก็ถือว่าช่วยเป็นหนึ่งในกำลังใจให้กับทุกๆกีฬาได้แล้วเอายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนไปด้วยกันนะครับ